ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย มีดินแดนที่ใกล้ชิดป่าไม้ ขุนเขา สายน้ำที่ยังยืนหยัดอย่างสง่างาม เพชรบุรีคือเมืองที่ธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมร้อยเรียงถักทอเป็นเรื่องราวเดียวกัน สถาปัตยกรรม อาคาร วัดวาอาราม วิถีชีวิตผู้คน หล่อหลอมเป็นลมหายใจของเมือง ทำอย่างไรให้การอนุรักษ์และพัฒนาเมือง ให้มีความครอบคลุม ปลอดภัย ยืดหยุ่นต่อผู้อาศัย ปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง และเสริมความเข้มแข็งให้กับกลไกการดำเนินงานในพื้นที่อย่างยั่งยืนโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าเพชรบุรี
เมืองเพชรบุรีเนี่ยมีประวัติการตั้งถิ่นฐานมายาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยทวารวดีนะครับอยุธยาสืบเนื่องมาจนถึงรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็ยังมีพลวัตในการอยู่อาศัยนะครับ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ชุมชนเพชรบุรีเนี่ยนะครับก่อรูปมาจากชุมชนริมน้ำ แล้วก็ลักษณะสำคัญที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งของเพชรบุรีก็คือ มีวัดวาอารามอยู่จำนวนมากนะครับ แล้วก็มีชุมชนอยู่รายล้อมตัววัดเนี่ยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองเก่าเพชรบุรีครับ
เราพบหลักฐานการตั้งอยู่ของชุมชนสมัยทวารวดีเนี่ยรอบๆตัวเมืองเพชรบุรีในปัจจุบัน หลังจากสมัยอยุธยาเมืองก็ยังคงตั้งอยู่ในที่เดิมสืบเนื่องมา ดังนั้นเมืองเพชรบุรีจึงเป็นเมืองเก่า แต่ว่าความสืบเนื่องของเมืองเพชรบุรี เจ็ดร้อย แปดร้อย ปีที่สืบมาเนี่ยยังคงมีลมหายใจมาตลอด
เคยมีคำถามว่าเพชรบุรีมีมานานแค่ไหน ก็พยายามหาคำตอบจากหนังสือสิ่งหนึ่งที่มันโดดเด่นมากๆเลยเนี่ยนอกจากซากโบราณสถานหรือว่าสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคือคนเพชรบุรีมีความรู้ที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเยอะมาก โดยเฉพาะในด้านศิลปะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่เพชรบุรีมากมายนะแต่ว่าบางอย่างก็หลบซ่อนอยู่
เมืองเก่าเพชรบุรีเป็นเมืองที่กาลเวลาสลักร่องรอยอารยธรรมจากยุคสมัยทวารวดีสู่รัตนโกสินทร์ วัดวาอารามอันวิจิตรในเมืองแห่งนี้คือพยานแห่งศรัทธาอันแรงกล้าในยุคสมัยอยุธยาตอนปลาย สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่อ่อนช้อยสะท้อนภูมิปัญญาเอกลักษณ์ของสกุลช่างเมืองเพชรอันเลื่องชื่อ ยังคงปรากฏผ่านสถาปัตยกรรมขอมผสานกับความอุดมสมบูรณ์แห่งสายน้ำเพชรบุรีที่หล่อเลี้ยงชีวิตและพืชพันธุ์ ก่อเกิดเป็นชุมชนริมน้ำที่ยังปรากฏร่องรอยวิถีชีวิตดั้งเดิม ผ่านงานศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมโบราณในบริเวณเมืองเก่าเพชรบุรี
ภูมิปัญญาที่จับต้องได้ของเพชรบุรีนะครับจริงๆมีความโดดเด่นในแง่ของศิลปกรรมแล้วก็พุทธศาสนา จากหลักฐานทางกายภาพเนี่ยจริงๆก็เชื่อมโยงกับหลักฐานทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ากว่าที่เราจะเห็นเป็นทางกายภาพได้เนี่ยก็จะมีกลุ่มช่างโบราณนะครับที่สืบเนื่องนะภูมิปัญญาในการแกะสลักปั้นปูนปั้นลายต่างๆนะครับในงานพุทธศิลป์นะครับอยู่จำนวนมากในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีก็นอกจากนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจของภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของเพชรบุรีก็คือวัฒนธรรมด้านอาหารหรือว่าสูตรอาหารโบราณนะครับที่กระจายตัวอยู่ในเมืองเก่าเพชรบุรีในจำนวนมาก
บ้านทองป้าฉิว จริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยค่ะ คือคุณยายฉิวมาเรียนทำทองอยู่ที่ถนนพานิชเจริญเนี่ยค่ะ สืบทอดกันต่อๆมาค่ะ คือ แม่ใหญ่แม่ แล้วก็ตัวเองเป็นรุ่นที่สามทำต่อมาปีนี้เป็นปีที่เก้าสิบแปดละคือไม่ได้หยุดเลย จริงแล้วตัวเองอ่ะเป็นคนชอบบ้านไม้เก่าๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ ถามว่ายากไหมในการรักษาก็ก็ยากค่ะ เราซ่อมแซมโดยการที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรให้มากอะค่ะ ให้เห็นเป็นของเก่าของเขาอะค่ะ
ผมคิดว่าสไตล์ของคนเมืองเพชรเนี่ยเขารู้คุณค่าอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่มากนัก ปัจจัยหลักที่เราต้องทำมากๆเลยก็คือทำให้คนในเมืองไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการเอกชน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของความเป็นเมืองเก่าซึ่งมีทั้งมิติในเชิงกายภาพและมิติในเชิงวิถีชีวิต
แนวคิดการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าจึงเป็นการศึกษาให้เห็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวิถีชีวิตที่น่าหลงใหล รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของเมืองเอาไว้เพื่อพัฒนาไปสู่แผนการส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าให้ตอบสนองความต้องการของกิจกรรมในสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจอย่างลงตัว
ชื่อนุชค่ะ เป็นทายาทรุ่นที่ห้าของบ้านหมื่นสุปสาราชนะคะ เป็นบ้านที่มีอายุเกือบร้อยปีนะคะ โดยเจ้าของเนี่ยคือท่านหมื่นสุปสาราช เป็นบ้านสามชั้นครึ่ง แล้วพื้นเนี่ยจะเป็นในสมัยรัชกาลที่ห้า นุชคิดว่าเป็นความประสงค์ของท่านหมื่นด้วยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้มารับรู้ถึงกลิ่นอายแบบบ้านเก่า แล้วก็กลิ่นอายความแบบมี mood and tone เดิมๆที่มันทุกคนได้คุ้นเคย
ข้อท้าทายในเมืองเพชรบุรีจริงๆก็คือมีต้นทุนทางวัฒนธรรมจำนวนมากนะครับแล้วจริงๆก็มีผู้คนที่ขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้อยู่เราจะทำยังไงให้แต่ละกลุ่มแต่ละแต่ทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมร่วมกันแล้วก็แชร์นะครับสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่เป็นข้อจำกัดนะครับแล้วก็มองเห็นจุดร่วมที่เหมือนกันนะครับในการจะมุ่งเป้าไปในอนาคตด้วยกันครับ
เราต้องขับเคลื่อนพวกเขาเนี่ยให้ไปในกระบวนการการมีส่วนร่วม ผมคิดว่าการทำงานเรื่องเมืองเก่าเพื่อที่จะ ใช้เมืองเก่าเป็นโอกาสในอนาคตต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ เราต้องไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็การเดินหน้าไปอย่างสมานฉันท์
เชื่อมเมืองเก่าสู่โอกาสใหม่ การพัฒนาเมืองเก่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย โดยเฉพาะการศึกษาต้นทุนทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่เชื่อมโยงโอกาสใหม่ของเมืองเก่า เพื่อสร้างกลไกขับเคลื่อนสู่แผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าเพชรบุรีร่วมกัน
จริงแผนปฏิบัติการเนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งพูดถึงหน่วยงานหรือว่าองค์คาพยพทั้งหมดในเมืองเก่านะครับงั้นแผนจะเกิดขึ้นได้ก็คือเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนร่วมกัน แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับหน้าที่ของโครงการคือการบูรณาการข้อคิดเห็นเหล่านั้นเนี่ยนะครับในการดำเนินการจัดทำแผนนะครับที่จะเอื้อประโยชน์ชุมชนในพื้นที่เมืองเก่าเพชรบุรีอย่างยั่งยืนต่อไป
ก็รู้สึกว่าชุมชนคึกคักขึ้นนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้า ไม่ว่าจะเป็นคนละแวกนี้หรือคนในจังหวัดก็มาค้าขายมาทำธุรกิจ ก็ทำให้มีรายได้ แล้วก็ทำให้พื้นที่ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
การศึกษาวิจัยครั้งนี้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าเพชรบุรีอย่างมีส่วนร่วม ผ่านการเก็บข้อมูลเชิงกายภาพ จัดทำแผนที่ทางวัฒนธรรม นำคณะอนุกรรมการศึกษาดูงาน รวมถึงการจัดทำแผนแม่บทเป็นตัวกำหนดทิศทางการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่เมืองเก่าเพชรบุรี
ผมมองว่าเมืองเก่าเป็นเรื่องของพื้นที่และผู้คน การไปดูงานหลาย ๆ แห่งเนี่ยผมคิดว่าไปดูเพื่อเห็นกลวิธีเห็นแนวทางของเขา แต่ไม่ใช่ดูเพื่อที่จะเอาแบบของเขา เพราะเมืองแต่ละเมืองมันมี character แตกต่างกัน ตลอดจนกายภาพที่เป็นสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำนะครับ พื้นที่สีเขียวถนนต่าง ๆ เหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ควรทำความเข้าใจเมืองของเราให้เข้าไปในใจเมืองให้ได้
กลุ่มลูกว่าเราทำ walking tour หรือทัวร์เดินเท้า ที่มันเห็นชัดเลยเนี่ยคือตัวชุมชนเนี่ยมีความภาคภูมิใจ การทำทัวร์แบบนี้มันทำให้ตัวชุมชนเองเนี่ยได้สื่อสารกับสาธารณะด้วยตัวเอง อยากชวนคนเมืองเพชรนี่แหละ ช่วยกันสื่อสารเรื่องราวของพื้นที่ของตัวเอง ชุมชนของตัวเองเนี่ย ให้เยอะๆ บอกเขาไปเลยว่าเรามีดีอะไร
เมืองเก่าเพชรบุรีนะครับเป็นเมืองเก่าที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับที่ทรงคุณค่าและมีศักยภาพสูงมาก อยากจะเชิญชวนให้ให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นโอกาสนะครับในการจะนำต้นทุนเหล่านี้นะครับไปต่อยอดนะครับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับไปต่อยอดในแง่ของการอนุรักษ์และพัฒนานะครับอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับ
การอนุรักษ์เมืองเก่าเพชรบุรี จึงเป็นเรื่องราวของความร่วมใจพัฒนาเมืองสู่โอกาสใหม่ เพื่อให้จิตวิญญาณแห่งอดีต คือมรดกแห่งความภาคภูมิใจ ให้เป็นเมืองที่พร้อมยืนหยัดกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และเป็นเมืองที่ส่งแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นต่อไป